ไปนั่งน้ำไม่ใหญ่พอ ฮะ ไปนั่งน้ำไม่ใหญ่ไปนั่งสบายดีก่อน
เออเด้อจริงเด้อกินมั่มก้อนเด้อกะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอออีพอยพาไปดอกขี่บูด
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆกินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาลงจ้ะล่ะ
แกงกบใส่หมักบวบใส่หน่อไม้สมพี่น้อง ขั้วจีหล่อ
แกงใส่หมกว่ามันเนี่ย แกงใส่ไม่สุกว่ามันจะไป
โอเค แกงใส่หมอกับแกงใส่หมอ เปิดลงไป ขึ้นมาขึ้นมา
ยันแมงเด้อคำนะเด้อ
แม่งมาเลยหามาไว้
มากินไข่นี่
ขึ้นมากินไข่ลูกเอาไว้
แมงนะมันคำเลยมาไว้
ทางจะอีกขึ้นมาลูกเอาไว้
สบายเลยพี่น้อง
ขึ้นมาไว้ลูกหลาขึ้นมากินข้าวนี่ฉันบ่มีแห้งขี้เด้อได้ มาไว้ลูกหลาก่อนค่ำก่อนค่ำอีแม่มาไว้ลูก
โอ้ข้างเชื้อใส่อีก
แม่ใหญ่กินไข่เบิดละโอ้ย แม่ใหญ่ได้จังกินไข่เบิด
สบายดีเนาะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมา นี่นี่นี่ เช้าเช้าก็ไปที่ เออจะพักจะพัก
สบายดีป่ะลูกเอาไว้ลูก
โอ้ยเฮ้ย ลำกว่า จะพักจะพัก
งานเสียจีหล่อบ่ ฮะ เอาบ่จีหล่อ
เห็นสีเถาแทกผ้าต่อยแม่งยัง
สบายดี
เถาแทกต่อยแม่งยังให้เบิ่งนะ
น้าแม่เอาจีหล่อให้
บอก
เช็ดไหมเช็ดจะแพ้ไหมไงวะ
เห็นบ่
เช็ดทำลายแพ้ไหมไงวะ
เถาแทกต่อยอันแม่งยังให้เบิ่งนะ
ลุกลุกเพิ่ง นี่นี่แพ้นี่ เช็ดปากนะ หยังเอาหยัง อีหลอบวะ นั่งลุกนั่งลุก เออ เออเด้อจังเด้อกินมั่มก่อนเด้อกะ เออเด้อกินมั่มก่อน
สบายดีป้าลุงนะลูกสบายดี มาไว้คนเก่ง มาไว้ เอ้ยไปตัดผมหล่อๆมาบักสิเฉาะ
อืม
เบิดคำสีเว้า
เหาะไหนอ่ะ
ก็ว่าพ้นกับบริจกจะเฮิงแล้วน้ำยังคือร้ายอยู่เนาะ
เอาเนี่ยเก่งน้ำสวยเลย ยังน้ำหมอยังน้อยหนึ่ง ต้องเก่งสุด
ว่ามันใหญ่กับพี่บ้า
อืม
บักนิ่มนะกันกูเห็นกันกูอาปากแม่งดัง กูอาปากเสียงแม่ก็ห้องดังบักนิ่มนะ
อะไรครับ อืม เมื่อสิหาจีรอเป็นไข่ฮะ นี่ตัวผูกหลายเลย อืมอย่าให้ก้อน อันนี้นี่
มักเด้อกระถาขี่บัดบุญบ้านนาโมง
มืดพ้นเขาก็แล่นฮะลงแหละ
สามมื้อสามคืนบ่
หามือหาขึ้นได้นี่นะ
อืม
ล่าสุดหมอลำมาลง อย่าเห็ดนั่นนั่นลูกอย่าเห็ดนั่นนั่น
นี่เด้งานเนี่ยจอยนี่เด้มักงานเด้อสิบ่มาสิ
งานเรื่องเนาะ
อืม
มาแล้ว
ออกพรรษานี่สิเฮิงพี่ช้าง
งานก็มีแต่บ่คอยคล้องกับจำที่ได้เงิน
เพื่อนแม่น้องเท่นไปขายของก่อน งานแรก
อืม เขาขมืออ่ะ
อันนั้นเมื่อเนาะออกพรรษา อย่างอีกจักมื้อ
มานี่ก็เก้าค่
ไม่เท่าเท่นจะเมื่อสิ้นเดือน เด็กๆเปิดเทอม ไปโลดกับแม่ใหญ่พี่บ่า ว่าให้ลูกให้หลานให้
เออ ที่วะ อืม เอา
แม่บอกให้แม่ใหญ่บอกให้บักคำให้ ไผเว้านะลูก
กินบ่ เวลาสิกินตี อืม เนาะหลาบ่ หืม หืม เอาหยัง บ่ มันมีตัวแม่เอาจังได๋ ฮะ กินหยัง เอาไหมพอให้ เอา ตัวแม่ก็บ่ใครครับ เบิ่งก่อนแรมเอาก่อน
เขาอยู่ของเขา บนของเขาอยู่ของเขา
ไป
อยู่
ยังขอลงเงิน
จ้ะ
อืม เบิ่งสิหาตัวไข่ให้
มองได้ มันสิพัดนี่
ผัดหมูบ่ โอ้ไม่ได้คิดว่า ผัดทอด
นี่ได้น้ำมันน้อยหนึ่ง
บ่แม่นแกงกบดอกพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ส้มล่าสุด
แกงลายกับ
เห็นว่า
มีนี่สิกิน
เห็นว่าบ้านตัวบ่อึดหน่อไม้กะ
โน่นนี่ก็สิเบิดเลยเด้อ
ว่าหั่นน่ะนะรับทราบอยู่มันขึ้นสูงพอแฮง
มาพาสิเอาให้หนึ่ง มันสูงพอแล้วมันจับได้
เอาสิออกมาต้มในมื้อ เอาไว้ขอตัดไปเลยครับ มันใหม่หมดละ
มึงเอาน้ำแม่น้ำในกระตามันเป็นไม่สมเบิด กับกูโมกเลย มุกน้ำไม้ย่านเป็นยังเสะอยู่เลยเธอเออ
มาใหม่ย่ามนี่แหละแหงออก
หน่อไม้มันเหมาะหน่อหมอมาแซ่บนะเขาเรา เอามาสดนะตอนมันบวม
พอแล้วไปปั่นเช้ามื้ออื่น
ในหัวนั่นนึงกินแก้วล่ะ
บ่
อยู่หลัง
บ่ได้ส่องแต่เฮิง
มาบวบเกิดเอง
จันพุทธเจ้าเขา
บวบเกิดเองก็สิเป็นหยัง ก็บ่มีหรอกถ้ามาบวบของแล้วมันคมแล้วอะ
เราบอกกันว่ามันไปปลูกไว้
เอา มันที่มาได้สะ
มันบวบเกิดเองเฮ้ย
บ่ เป็นมาไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาน้ำสายลม
โอ้ย มันใช้อันตดมันสิปีออกมาล่ะ นี่พ่อหันนี่ บอกอัน
มันปลิวมาแต่ก็ไผ่ไม่น้องดำ
โอ้ยขอไผ่ให้ขอไผ่เช้า ตัวเมื่อน
ก็ไผ่บ้านเด้
บ้านนี่ค่ะ
จะน้อยแกได้กินหน่อไม้ไผ่บ้านแล้วบัดนี้ เบิดเด้
มันก็แซ่บเบิดคน
หน่อไม้ไผ่บ้านก็อึดแล้วบัด
อืดบดเหรอ มันทำไม
หน่อไม้เลี้ยงน้องก็อึดแล้วบัด
มันเขาหรือเปล่า มันหวานเขาหรือเปล่า
ซื้อแล้วบัดทีนี้
อึดแล้วก็โม่นะ มาไปบ้าน
ฮะ
ซื้อแล้วบัดทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สระอือซอซื้อและ
ปีนี้โล80ดูปี
คันบ่สระอือซอซื้อก็บ่ได้กิน หน่อไม้เลี้ยงน้องมันเบิดสุมันเบิดสูตรพี่น้อง มันก็บ่ออก
คันว่าอือฮึ
ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
ไอ้